นพนิชนะฮะจาก AppDisqus นะฮะวันนี้เราก็ได้เจ้า iStyle i เออ i-Mobile IQ หก มาตัวนะฮะหน้าจอ ห้า นิ้ว ไอ พี เอส ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ ถ้าเกิดเราซื้อจากร้านค้าแล้วตัวมันก็จะประมาณนี้นะฮะเปิดมาก็จะเจอเครื่อง หน้าตาประมาณนี้ครับอุปกรณ์ภายในกล่อง แกะแล้วนะฮะเพราะนี่เป็นเครื่องทดสอบนะครับก็จะมีสาย Data ยู เอส บี แบบนี้นะฮะแล้วก็อะแดปเตอร์ ลักษณะแบบนี้ครับ ชุดหูฟัง ตัวนี้ไม่มีเคสแถมนะฮะจะมีแค่ฟิล์มกันรอยแล้วก็คู่มือภาษาไทย เอ่อเล่มหนาพอสมควรนะฮะทีนี้เราก็มาดูตัวเครื่องกันตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ อือฮึ ฮะกล้องหลัง สิบสอง ล้านกล้องหน้า สอง ล้านนะฮะเป็น บี เอส ไอ ทั้งคู่หน้าจอ ห้า นิ้ว เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ซี พี ยู Dual Core หนึ่ง กิกะไบต์ ฮะสองซิมตัวนี้จะเป็น แปดร้อยห้าสิบ กับ สองพันหนึ่ง นะฮะมาพร้อม Jelly Bean Android สี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะหน้าจอสวยมากครับ ตัวนี้หน้าจอจะเป็นเอ่อ Dragon Shell นะฮะหน้าจอไร้รอยขีดข่วน เมื่อกี้ในงานผมลองเอาไขควงเอาตะปูตอกครับผมไม่เป็นรอยเลยนะฮะก็ทนมากแต่ว่าตอนรีวิวทดสอบจะได้ทำให้ดูแน่นอนนะ
จอ เอช ดี แล้วก็
ครับสวยมากครับส่วนราคาก็น่าสนใจสุดๆฮะ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท เก้าสิบบาทเท่านั้นเอง ส่วนรีวิวตัวนี้ก็เดี๋ยวทาง AppDisqus ก็จัดเต็มให้เหมือนเดิมครับสำหรับแกะกล่องก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ
Unboxing.